ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในส่วนของวิชานิติกรรมนะฮะมาขึ้นข้อที่หกนะครับซึ่งจะเป็นอยู่ในส่วนของสัญญาต่างตอบแทนเช่นเดียวกันนะครับเป็นในส่วนที่ข้อสอบออกบ่อยเหมือนกันนะจะเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกเป็นอย่างไรเรามาปูพื้นฐานก่อนที่เราจะไปลุยข้อสอบกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนที่เราจะไปในส่วนของสัญญาอ่าไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่สัญญาต่างตอบแทนเป็นหนึ่งในลักษณะแห่งสัญญานะครับซึ่งจะมีทั้งหมดประมาณสามลักษณะหลักๆหนึ่งก็คือสัญญาต่างตอบแทนที่ข้อสอบออกค่อนข้างบ่อยแล้วพี่หมอเนี่ยก็ได้พูดไปเรียบร้อยแล้วสองก็คือในส่วนของสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกนะครับส่วนอย่างที่สามเนี่ยเป็นส่วนที่ข้อสอบไม่ค่อยออกเพราะไม่ค่อยมีคีย์อะไรให้ข้อสอบออกก็คือข้อตกลงล่วงหน้านะครับยกเว้นความรับผิดของลูกหนี้นะครับซึ่งวันนี้จะขอพูดตรงนี้สไลด์เดียวเท่านั้นเองเผื่อข้อสอบออกแต่คิดว่าไม่ออกนะครับก็คือในส่วนของข้อตกลงนะฮะล่วงหน้าในการยกเว้นความรับผิดของลูกหนี้นั้นเป็นโมฆะจบฮะอยู่ในมาตราสามร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดเงื่อนไขให้มันละเอียดลงไปเนี่ยก็คือว่ามันมีข้อตกลงที่ทำไว้ล่วงหน้านะครับว่าหากลูกหนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำกลฉ้อฉลเรียกว่าเป็นการหลอกเจ้าหนี้เนี่ยนะฮะลูกหนี้ว่า ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่า <clears throat> ลูกหนี้เนี่ยได้ทำการหลอกเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็ไม่ต้องรับผิดข้อตกลงอย่างนี้เป็นโมฆะนะครับหรือว่ามีข้อตกลงว่าหากลูกหนี้เนี่ยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแล้วเกิดความเสียหายเกี่ยวกับสินค้าอะไรเกิดขึ้นลูกหนี้ก็ไม่ต้องรับผิดแบบนี้ก็เป็นโมฆะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นความไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยเป็นไงฮะ เออเขาเรียกว่าพูดดักคอไว้เลยว่าไม่ให้ทำนะครับอย่างเช่นถ้าในชั่วเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นลูกหนี้ขายรถยนต์เนี่ยนะก็คือเป็นลูกหนี้ที่ต้องส่งมอบรถยนต์ให้กับนายซวยเนี่ย ดันไปทำข้อตกลงล่วงหน้าว่าแม้ชั่วนะฮะจะไม่ส่งมอบรถให้กับซวยเรียกได้ว่ามีการทำกลฉ้อฉลหรือว่ามีการส่งมอบรถผิดคันให้กับซวยนะฮะชั่วก็ไม่ต้องรับผิดข้อตกลงอย่างนี้เป็นโมฆะครับนะฮะหรือชั่วไปทำข้อตกลงกับซวยว่า แม้ชั่วจะประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้รถที่ชั่วขายให้ซวยเนี่ยนะฮะเกิดการเสียหายเกิดพังเนี่ยชั่วก็ไม่ต้องรับผิดแบบนี้ข้อตกลงอย่างนี้เป็นโมฆะครับตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบสามเพราะฉะนั้นในลักษณะของสัญญาและผลทางสัญญาในเรื่องของข้อตกลงล่วงหน้ายกเว้นความรับผิดของลูกหนี้มันเลยไม่ค่อยมีประเด็นอะไรให้ข้อสอบออกแต่เพื่อข้อสอบถามเนี่ยเราก็น่าจะพอตอบได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีข้อตกลงล่วงหน้าว่าถ้าลูกหนี้ทำกลฉ้อฉลหรือลูกหนี้ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงก็ตามเนี่ยก็ตกลงกันว่าลูกหนี้นั้นไม่ต้องรับผิดข้อตกลงอย่างนี้เป็นโมฆะครับจบฮะในเรื่องตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลุยตรงนี้กันดีกว่าก็คือในเรื่องของสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกซึ่งจะเป็น key content หรือ content หลักในวันนี้นะครับนะก็จะเป็นในเรื่องของสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกแล้วมันคืออะไรล่ะพี่หมอไอ้สัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกเนี่ยมันก็คือสัญญาที่คู่สัญญาก็หมายความว่ามีคนสองคนแล้วฮะเขาตกลงกันว่าจะชำระหนี้ให้กับบุคคลภายนอกเอ๊ะแปลกเพราะว่าอะไรฮะ ปกติแล้วเนี่ยคู่สัญญาเขาตกลงกันเนี่ยก็เป็นการตกลงเพื่อที่จะให้ชำระหนี้กับคนคนหนึ่งในสัญญายืมหรือสัญญาให้ก็เป็นการตกลงว่าจะชำระหนี้ให้กับตัวผู้ที่ได้รับตามสัญญาให้หรือในสัญญายืมเนี่ยก็เป็นข้อตกลงว่าหลังจากเอาสินทรัพย์ไปแล้วเนี่ยนะครับก็ตกลงว่าจะมีการชำระหนี้โดยการส่งมอบทรัพย์ที่ยืมไปเนี่ยนะฮะให้กับผู้ให้ยืมนะก็คือเป็นข้อตกลงที่มีการตกลงชำระหนี้ให้กับคู่สัญญาคนใดคนหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าสัญญาไม่ต้องตอบแทนหรือในสัญญาต่างตอบแทนก็เป็นสัญญาที่ต่างฝ่ายต่างมีหนี้ที่ต้องชำระซึ่งกันและกันแต่ในกรณีของสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกนั้นนะฮะก็เป็นสัญญาที่คู่สัญญาเนี่ยนะฮะ A กับ B เนี่ยดันไปตกลงว่าจะชำระหนี้ให้กับนาย C นะฮะแบบนี้เรียกว่าเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกนะฮะซึ่ง จะมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ประมาณสามข้อคือหนึ่งบุคคลภายนอกนั้นมีสิทธิ์ที่จะเรียกชำระหนี้ให้จากลูกหนี้โดยตรงก็หมายความว่าสมมุติว่า A เนี่ยตกลงกับ B นะฮะว่าจะไปชำระหนี้โดยการโอนที่ดินให้กับนาย C เขาละฮะ แต่จริงๆเนี่ยเป็นที่ดินของใครฮะเป็นที่ดินของนาย A แต่ A ตกลงกับ B ว่าเดี๋ยวจะโอนที่ดินให้กับน้อง C นะครับนะจะโอนที่ดินให้กับน้อง C อย่างนี้เนี่ยนะครับน้อง C เนี่ยในฐานะที่เป็นบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับและได้รับประโยชน์จาก สัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกนะฮะให้ A เนี่ยชำระหนี้แก่ตนได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปผ่านใครฮะไม่ต้องไปผ่าน B เลยนะครับนี่คือในนัยยะของเงื่อนไขข้อแรกของ สัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกเงื่อนไขข้อที่สองครับสิทธิ์ของบุคคลภายนอกนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาต่อลูกหนี้แล้วนะครับว่าจะถือประโยชน์อ่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญาก็หมายความว่าสิทธิ์ของบุคคลภายนอกจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เมื่อมีการแสดงเจตนาหรือว่ามีการแจ้งนะฮะไปที่ลูกหนี้อย่างในเคสนี้ก็คือใน C เนี่ยแจ้งไปที่ A ว่าเอ้ยช่วยโอนที่ดินให้ตามสัญญาของบุคคลภายนอกที่ A กับ B ได้ตกลงกันว่าจะโอนที่ดินให้ C หน่อยนะครับสิทธิ์ของบุคคลภายนอกจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะฮะนี่คือเงื่อนไขข้อที่สองนะฮะส่วนเงื่อนไขข้อที่สามนั้นก็จะสืบเนื่องมาจากเงื่อนไขข้อที่สองก็คือว่า เมื่อบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาไปยังลูกหนี้คือ C ได้แสดงเจตนาไปยัง A แล้วนะครับว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญาเนี่ยเมื่อสิทธิ์นั้นเกิดขึ้นแล้วคู่สัญญาจะเปลี่ยนแปลงหรือระงับสิทธิ์ไม่ได้เช่นถ้าสมมุติว่า A ตกลงกับ B ว่าจะโอนที่ดินให้กับ C นะครับปรากฏว่า C ก็ส่งสัญญาณหรือว่าแสดงเจตนามายัง A บอกว่าโอเคช่วยโอนให้หน่อยนะตามสัญญานะครับแล้วตอนหลังเนี่ยนะฮะหลังจากที่ C เนี่ยได้แสดงเจตนาแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าสิทธิ์ได้เกิดขึ้นแล้วพอสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เกิดขึ้นแล้วจะเกิดเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งก็คือว่า A และ B เนี่ยนะฮะคือคู่สัญญาเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือระงับสิทธิ์ของ C ได้แล้วเพราะอะไรฮะเพราะสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เกิดขึ้นแล้วหลังจาก C เนี่ยได้แจ้งไปแล้วสิทธิ์เกิดขึ้นแล้ว A กับ B จะมาบอกว่าเฮ้ยไม่โอนให้แล้วเปลี่ยนใจแล้วขอโอนให้น้อง D แทนได้ไหมบอกไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วอย่างสุดท้ายครับเมื่อสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยแม้ว่าแม้ว่า A กับ B เนี่ยนะฮะจะไม่สามารถที่จะยกเลิกเพิกถอนเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ของใน C ได้แล้วเนี่ยนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่คู่สัญญาหรือลูกหนี้เนี่ยยังสามารถที่จะยกเอามูลหนี้ที่ไม่สมบูรณ์เข้ามาต่อสู้ได้เป็นอย่างไรเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังแต่ให้รู้ว่ามีทั้งหมดสี่เงื่อนไขนี้ซึ่งข้อสอบจะออกเงื่อนไขข้อที่หนึ่งข้อที่สองและข้อที่สามข้อที่สี่โดยส่วนใหญ่ยังพี่หมอยังไม่เจอนะฮะว่าข้อสอบออกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะพูดอ่ะสามอันแรกเป็นหลักแต่จะยกตัวอย่างที่สี่ให้ฟังแล้วกันนะครับทีนี้ มาดูตามมาตรากันบ้างนะครับซึ่งในเงื่อนไขข้อแรกกับข้อที่สองอย่างที่พี่หมอได้บอกไปมันอยู่ในมาตราสามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับวรรคแรกและวรรคที่สองนะครับมาดูมาตราเขาบอกว่าถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งทำสัญญาตกลงว่าจะชำระหนี้ให้กับบุคคลภายนอกท่านว่าบุคคลภายนอกมีสิทธิ์จะเรียกชำระหนี้จากลูกหนี้ได้โดยตรงก็หมายความว่า C สามารถจะเรียกให้ A เนี่ยนะฮะโอนที่ให้ตนได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านใครฮะไม่ต้องผ่าน B นะครับนะแล้วก็วรรคที่สองก็บอกไว้ว่าดังกรณีข้างต้นดังวรรคดังต้นเนี่ยนะฮะสิทธิ์ของบุคคลภายนอกย่อมเกิดขึ้นนะฮะย่อมเกิดขึ้นตั้งแต่เวลาที่ได้แสดงเจตนาแก่ลูกหนี้ว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญานั้นนะครับนะนี่คือตามเงื่อนไขนะครับส่วนมาตราข้อที่สามเงื่อนเงื่อนไขข้อที่สามและข้อที่สี่ที่บอกไว้ว่าเมื่อสิทธิ์ของลูกหนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะระงับเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ไม่ได้อยู่ในตามตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบห้าที่บอกไว้ว่าเมื่อสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เกิดขึ้นตามบทบัญญัติแห่งมาตราก่อนแล้วเนี่ยคู่สัญญาหาอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือระงับสิทธิ์นั้นได้ไหมนะครับหมายความว่า ถ้าเขาได้แจ้งเจตนาแล้วนะครับมายังบุคคลภายนอกว่าจะถือเอ้ยจากบุคคลภายนอกมายังลูกหนี้ว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญาแล้วเนี่ยนะฮะ คู่สัญญาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือระงับสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบหกบอกว่าแม้สิทธิ์ของบุคคลภายนอกจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยนะฮะ ก็ยังสามารถจะอ้างมูลสัญญาเนี่ยนะฮะที่เป็นมูลสัญญาที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยยกขึ้นต่อสู้นะฮะกับบุคคลภายนอกที่จะรับประโยชน์จากสัญญานั้นได้นะครับอันนี้คือนัยยะของมาตราสามร้อยเจ็ดสิบหกซึ่งเดี๋ยวพี่หมอจะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าพูดตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจนะครับมาดูทีละอันกันดีกว่านะครับ เงื่อนไขข้อแรกครับบุคคลภายนอกนะฮะมีสิทธิ์ที่จะเรียกชำระหนี้ได้จากลูกหนี้โดยตรงเงื่อนไขอย่างแรกเลยก็คือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยที่คู่สัญญาคือ A และ B เนี่ยนะฮะทำสัญญาที่จะชำระหนี้ให้กับบุคคลภายนอกเนี่ยบุคคลภายนอกนั้นต้องระบุตัวตนได้แน่นอนต้องเป็นน้อง C น้อง D น้องสมชายน้องสมหญิงอะไรก็แล้วแต่นะฮะอย่างนี้ถือว่าถึงจะเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกแต่ถ้า A และ B เนี่ยฮะเกิดทำสัญสัญญากันว่าจะชำระหนี้ให้กับบุคคลอนาถาที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ แบบนี้เนี่ยมันระบุตัวตนได้ไม่แน่นอนแบบนี้จะไม่ถือว่าเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกนะครับอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่สองก็คือบุคคลภายนอกมีสิทธิ์ที่จะเรียกชำระหนี้ได้จากลูกหนี้โดยตรงก็หมายความว่าสมมุติว่าดำกับตกลงกับแดงฮะจะโอนที่ดินของในดำเนี่ยนะฮะให้กับน้องขาวซึ่งเป็นลูกของดำและแดงเนี่ยนะฮะ ขาวซึ่งเป็นคุณลูกเนี่ยซึ่งเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยสามารถที่จะเรียกให้ดำเนี่ยนะฮะคือลูกหนี้เนี่ยนะฮะชำระหนี้กับตนได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านใครฮะไม่ต้องผ่านแดงนะฮะสามารถเรียกให้ดำเนี่ยโอนที่ดินให้ขาวได้โดยตรงเลยนี่คือเงื่อนไขข้อแรกตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบสี่วรรคแรกซึ่งมีสองนัยยะคือหนึ่งต้องระบุตัวตนได้แน่นอนและอย่างที่สองบุคคลภายนอกนั้นนะฮะสามารถเรียกให้ลูกหนี้เออเรียกกันเรียกให้ลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้แก่ตนได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใครฮะพึ่งคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนะส่วนเงื่อนไขข้อที่สองครับสิทธิ์ของบุคคลภายนอกนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาแก่ลูกหนี้แล้วว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญานั้นตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบสี่วรรคสองนะฮะการถือเอาสัญญานั้นนะฮะเป็นอย่างไรล่ะพี่หมอที่จะถือว่าบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญานั้นก็มีอยู่สองแบบแบบแรกเขาเรียกว่าแบบโดยตรงนะฮะคือบุคคลภายนอกแจ้งไปยังลูกหนี้เลยว่าให้โอนที่ดินให้ตามสัญญานะฮะหรือบอกไปเลยว่าประสงค์จะเช่าตึกต่อนะฮะแบบนี้เป็นการบอกโดยตรงเลยว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญานะครับหรือถ้าโดยอ้อมก็บอกกับลูกหนี้ว่าเออขอบคุณนะที่ดำกับแดงจะโอนที่ดินให้และตนเนี่ยก็พร้อมที่จะรับโอนพร้อมเมื่อไหร่ให้แจ้งมาเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการแสดงเจตนาโดยอ้อมว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญาหรือในกรณีการเช่าตึกเนี่ยนะฮะการที่เอาค่าเช่าไปจ่ายเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นการแสดงเจตนากับลูกหนี้ว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญาเช่าซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูข้อสอบฟังตรงนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วการที่บอกว่าจะประสงค์จะเช่าตึกต่อหรือเอาค่าเช่าไปจ่ายเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับสัญญาของบุคคลภายนอกเดี๋ยวดูข้อสอบแล้วเราจะเข้าใจนะครับเนาะอันนี้ติดไว้นิดหนึ่งนะครับนะ เมื่อลูกหนี้ได้แสดงเจตนาแล้วสิทธิ์ของบุคคลภายนอกจะเกิดขึ้นได้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อสิทธิ์ของบุคคลภายนอกเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยเกิดในดำซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยเอ๊ะอะไม่ยอมโอนที่ดินให้กับขาวเป็นไงฮะขาวสามารถที่จะฟ้องบังคับได้นะครับหรือในเคสที่มีการที่เอาค่าเช่าไปจ่ายแล้วนะครับถือว่าถือเอาประโยชน์แสดงเจตนาถือเอาประโยชน์จากสัญญาแล้วเนี่ยนะครับตัวผู้ให้เช่าตึกเนี่ยหรือเจ้าของตึกคนใหม่เนี่ยฮะเกิดไม่ยอมให้เช่านะฮะ โอ้โหนำมาฟ้องขับลงขับไล่ตรงนี้ก็สามารถที่จะไปฟ้องแย้งหรือว่าฟ้องกลับได้นะครับนะอันนี้ก็คือสิทธิ์เกิดเมื่อไหร่สามารถที่จะฟ้องบังคับได้เพราะอะไรฮะเพราะถือว่ามีการเอ่ออะไรนะโต้แย้งทางสิทธิ์แล้ว ถ้าเกิดใครเรียนวิแพ่งมาแล้วจะเข้าใจศัพท์คำนี้ถ้าใครยังไม่ได้เรียนก็ช่างมันก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นในเงื่อนไขข้อที่สองเมื่อได้แสดงเจตนาแก่ลูกหนี้แล้วว่าจะถือเอาประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางตรงนะบอกกันตรงๆหรือทางอ้อมนะฮะเอาค่าเช่าไปจ่ายบอกว่าพร้อมจะรับโอนเนี่ยก็ตามเนี่ยสิทธิ์เกิดขึ้นแล้วนะครับก็สามารถที่จะฟ้องบังคับได้แล้วนะครับและเมื่อสิทธิ์เกิดขึ้นแล้วนะฮะไม่ว่าเงื่อนไขตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบหกก็ตามเนี่ยพี่หมอสรุปให้ฟังง่ายๆว่าเมื่อบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาเอาประโยชน์แล้วถือว่าสิทธิ์เกิดขึ้นแล้วจะมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นตามมานอกจากว่าฟ้องบังคับได้เหตุการณ์ข้อที่หนึ่งคือคู่สัญญาจะเปลี่ยนแปลงระงับสิทธิ์ไม่ได้ซึ่งตรงนี้ข้อสอบจะออกนะฟังดีๆนะครับนะตัวอย่างอย่างเช่นถ้าดำตกลงกับแดงว่าจะโอนที่ดินให้กับขาวซึ่งเป็นลูกของทั้งสองคนเนี่ยนะฮะขาวบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาไปยังดำซึ่งเป็นลูกหนี้เป็นคุณพ่อแล้วนะซึ่งเป็นลูกหนี้ว่า ขอให้คุณพ่อดำเนี่ยโอนที่ดินให้กับตนเนี่ยนะฮะแม้ต่อมาเนี่ยดำไม่อยากจะโอนที่ดินให้กับขาวแล้วเนี่ยไปตกลงกับคุณแม่ก็คือแดงว่าเอ้ยไม่โอนและจะขออนุญาตเอ่อไปโอนให้กับน้องเทาลูกคนเล็กเนี่ยฮะแบบนี้เปลี่ยนแปลงสิทธิ์ของขาวไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าสิทธิ์ของบุคคลภายนอกได้เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจำก็คือว่าในสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาจะถือเอาประโยชน์จากตรงนี้กับลูกหนี้เมื่อไหร่นะครับคู่สัญญาเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เลยฮะยังไม่ได้แจ้งหรือว่ายังไม่ได้แสดงเจตนาถือเอาประโยชน์แบบนี้เนี่ยดำกับแดงสามารถที่จะตกลงว่าเอ้ยไม่โอนให้ขาวและขาวมันเป็นคนไม่ดีมันเป็นเด็กไม่ดีมันไม่ใช่ลูกกตัญญูขอโอนให้น้องเทาที่เป็นลูกกตัญญูแบบนี้เปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไรฮะเพราะลูกหนี้ยังไม่ได้แสดงเจตนาถือเอาประโยชน์กับลูกเออขอไปบุคคลภายนอกยังไม่ได้แสดงเจตนาเอาถือเอาประโยชน์จากสัญญากับลูกหนี้สิทธิ์ยังไม่เกิดอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นถ้าสิทธิ์ยังไม่เกิดอย่างสมบูรณ์เนี่ยคู่สัญญายังสามารถเปลี่ยนแปลงระงับสิทธิ์ได้นะครับนะอ่ะอันนี้ก็คือในสิ่งที่ข้อสอบจะออกนะฮะแต่ในเคสที่ถ้าแสดงเจตนาแล้วสิทธิ์เกิดขึ้นแล้วข้อที่หนึ่งคือคู่สัญญาจะมาเปลี่ยนแปลงระงับสิทธิ์ไม่ได้ข้อที่สองก็คือแม้จะเปลี่ยนแปลงระงับสิทธิ์ไม่ได้นะครับแต่ยังยกเอาเรื่องมูลสัญญาที่บกพร่องหรือไม่สมบูรณ์มาต่อสู้ได้ยังไงฮะอย่างเช่นเขาบอกว่า ในรวยเนี่ยทำประกันกับบริษัทคนไทยประกันชีวิตนะฮะซึ่ง <coughs> ตรงนี้ก็ถือว่ารวยกับบริษัทคนไทยประกันชีวิตเนี่ยเป็นคู่สัญญานะครับที่ <coughs> มีการตกลงกันว่าจะ ถืออ่าตรงนี้จะชำระหนี้ก็คือตัวใครฮะตัวคนไทยประกันชีวิตในฐานะผู้เอาประกันภัยเนี่ยจะชำระหนี้ให้กับในหล่อซึ่งเป็นลูกชายนะฮะของตัวในรวยเนี่ยนะฮะเมื่อในรวยเนี่ยได้ตุยเย่ไปตามสัญญาประกันชีวิตนะฮะก็คือเวลาเขาไปทำประกันใช่ไหมถ้าเกิดว่าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยนะฮะคนตายไปแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำไว้ที่ไหนนะฮะมาไปทำอะไรนะฮะก็จะมีการทำสัญญาว่าใครจะเป็นผู้รับประโยชน์นะถ้าเกิดตายได้เงินมาหนึ่งล้านสองล้านจะให้ใครเป็นคนรับโดยส่วนใหญ่ก็จะให้ลูกให้ภรรยาอะไรเงี้ยฮะในเคสนี้เนี่ยรวยก็ตกลงกับบริษัทคนไทยประกันชีวิตว่าจะให้หล่อนะฮะซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยเป็นผู้รับผลประโยชน์เงินสองล้านตามสัญญาประกันชีวิตนะฮะก็ถือว่ารวยและก็บริษัทคนไทยประกันชีวิตเนี่ยเป็นคู่สัญญาที่ตกลงกันว่าลูกหนี้ก็คือบริษัทคนไทยประกันชีวิตเนี่ยจะชำระหนี้ให้กับบุคคลภายนอกก็คือในหล่อซึ่งเป็นลูกชายของในรวยนะฮะ ในเคสนี้เนี่ย แม้ในหล่อเนี่ยซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาไปยังบริษัทคนไทยประกันชีวิตซึ่งเป็นลูกหนี้นะว่าจะถือรับเอาประโยชน์จากสัญญาประกันภัยนี้แล้วก็ตามเนี่ยแต่บริษัทคนไทยประกันชีวิตเนี่ยยังสามารถที่จะยกเอาเรื่องมูลสัญญาที่ไม่สมบูรณ์ขึ้นต่อสู้เพื่อจะไม่ชำระหนี้ให้กับบุคคลภายนอกได้โดยยกเรื่องที่รวยเนี่ยนะฮะตอนมาทำประกันเนี่ยปกปิดฮะว่าตนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ถามปัญหาสุขภาพสักคำเลยฮะก็เลยปกปิดว่าตนเนี่ยเป็นมะเร็งฮะตอนทำประกันฮะทำให้ สัญญาประกันชีวิตตรงนี้มีผลเป็นโมฆียะนะครับแล้วเมื่อบริษัทประกันเนี่ยบอกร้างเนี่ยก็สามารถที่จะงดเว้นการจ่ายเงินได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าบุคคลภายนอกเนี่ยแสดงเจตนาไปยังลูกหนี้คือบริษัทคนไทยประกันชีวิตแล้วเนี่ยนะฮะตัวลูกหนี้คือบริษัทคนไทยประกันชีวิตเนี่ยยังสามารถยกเอาเรื่องของมูลสัญญาที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยขึ้นมาต่อสู้เพื่อจะไม่ชำระหนี้ให้กับบุคคลภายนอกได้อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อสอบไม่ค่อยออกแต่ว่าพี่หมอก็มาพูดให้ฟังแล้วกันเผื่อข้อสอบมันออกเผื่ออาจารย์ใจร้ายนะ <laughs> นะครับนะฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยวยังไงใน part ต่อไปเนี่ยพี่หมอก็จะพามาลุยข้อสอบว่าในสัญญาเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกเนี่ยข้อสอบเคยออกแบบไหนกันบ้างนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยนะครับแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนนะครับอยากสนับสนุนพี่หมอนะครับกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับน่าจะเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอมากๆเลยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ